ผมดองพลังงานไว้เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ เพราะว่าผมจะรอมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมดองไว้ สามสิบ กล่องนะครับ อันนี้ดองไว้ เก้า และอันนี้ สิบเก้า นะครับ ก็ดองไว้เยอะมากๆนะครับ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมใช้ไป ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะฟาร์มพวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นกดคูณสามนะครับ แล้วก็อัพเป็นสูงสุดเลยนะครับ และไม่ต้องฟาร์มออฟไลน์นะครับ ฟาร์มออฟไลน์มันจะไม่คุ้ม ก็คือถ้าท่านผู้ชมจะฟาร์มชั้นไหนก็ตาม ก็ต้องฟาร์มคูณสามนะครับ ท่านจะฟาร์มเขตเมือง แนะนำว่าฟาร์มเป็นคูณสามนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ฟาร์มคูณสามมันจะคุ้มสุดๆนะครับ เพราะว่า แต้มของกิวท่านผู้ชม มันจะพุ่งเลยนะครับ แต้มกิวท่านผู้ชมมันจะเด้งขึ้นสูงมากๆนะครับ อ่า นี่ไง ก็เหมือนผมเป็นอันดับหนึ่งใน clan ก็เพราะว่าฟาร์มคูณสามนะครับ แต่ ช่วงนี้ผมแนะนำนะครับ แต่ผม แต่ผมบอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ นี้ไม่ต้องฟาร์มความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยว สอง กุมภาถึง สาม กุมภาพันธ์นี้ค่อยฟาร์มก็ได้นะครับ สายสัมพันธ์ ในวันนี้ผมแนะนำให้ฟาร์มอ่ะเมล็ดพรสวรรค์ครับ วัตถุเสกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ฟาร์มได้ไหม ก็ฟาร์มได้นะครับ แต่ว่าต้องมี buff นะครับ อ่า มันต้องมี buff อาหารอย่างนี้นะครับ ก็ควรเปิดเป็นคูณสามเหมือนกันนะครับ เพื่อให้อ่าคุ้มที่สุดนะครับ ลดพลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้อะไรคุ้มสุดนะครับ ท่านผู้ชม อ่า ท่านผู้ชมสามารถมาฟาร์มอ่าเม็ดพรสวรรค์นะครับ คุ้มที่สุดแล้ว ถ้าท่านผู้ชมจะฟาร์ม และ ก็แล้วแต่วันด้วยนะครับ ถ้าวันที่ ยี่สิบเก้า ที่เราอัดคลิปนี้ ถึงพรุ่งนี้ สามสิบ มกรานะครับ ก็จะเป็นการลดใช้พลังงานนะครับ ทุกด่าน แต่ค่าความสัมพันธ์ลงได้ไหม ก็ลงได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี วันของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า ถ้า ถ้าวันนี้ที่อัดคลิปอยู่ มันจะบวก เอ่อ มันจะลดแค่ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าวันที่ ที่ สาม กุมภาพันธ์ ถ้าวันที่ สาม กุมภาพันธ์จะเป็นการ อ่า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และบวกค่าความสัมพันธ์นะครับ ถ้าวันที่ผมอัดคลิปอยู่คือวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ จะฟาร์มไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าจะให้คุ้มสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า ผมแนะนำเลยนะครับ อ่า หา เมล็ดอัพพรสวรรค์นะครับ จะคุ้มที่สุด ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าผมหาได้กี่เม็ด นี่ไงครับ หนึ่งร้อยสิบแปด ผมอัพมาแล้วนะครับ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ผมฟาร์มแล้วคุ้มที่สุดนะครับ อันนี้ แต่ว่าผมอัพไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า พรสวรรค์เห็นไหมผมอัพตันหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งอย่างที่คุ้มที่สุดนะครับ ในการฟาร์ม ช่วงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ ถ้าท่านผู้ชมจะฟาร์มอุปกรณ์นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีอ่าอาหารบวกเปอร์เซ็นต์แบบผมนี่นะครับ บวก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านผู้ชมอยากฟาร์มมันก็คุ้มเหมือนกันนะครับ ถ้ามีอาหารนะครับ แต่ถ้าไม่มีอาหารก็อยากฟาร์มก็ฟาร์มได้นะครับ ชั้นที่สิบห้าลุ้นเอา อ่า ของความเสียหาย critical นะครับ ก็ ฟาร์มอีกอย่างที่คุ้มนะครับ ก็คือเขตเมืองนะครับ เขตเมืองก็เป็นอีกหนึ่งชั้นที่ผมฟาร์มนะครับ ฟาร์มแล้วคุ้มมากๆนะครับ ผมจะได้อัตราคีสิบเจ็ดชิ้นเลยเห็นไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากฟาร์มให้มันคุ้มท่านผู้ชมต้องฟาร์มคูณสามนะครับ ฟาร์มคูณสามทำไมถึงคุ้มนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนี่ อ่าเป็นการแข่ง หน่วยนะครับ อ่า นี่ไงครับแต้ม skill เห็นไหมครับทีมผมนำโด่งเลยนะครับก็ท่านผู้ชมจะดูได้เลยว่าใครเป็นคนทำฟาร์มเห็นไหมผมฟาร์มเยอะสุดใน clan เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มอีกก็จะแซงพวกอ่า clan นี้ได้นะครับ ก็คูณสามนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ทำให้แต้มกิวเราก็เพิ่มแล้วก็ก็อันดับที่หนึ่งที่คุ้มที่สุดก็คือเมล็ดพรสวรรค์นะครับคุ้มสุดจากฟาร์มดันในก็ได้เลยนะครับ อันที่สองเขตเมือง อยากฟาร์มอะไรก็ได้นะครับในเขตเมืองคุ้มเหมือนกันนะครับขอให้มันออกพวกนี้นะครับ ในวันที่อัดคลิปนะครับแต่พอเป็นวันที่ อ่าสามกุมภาพันธ์นะครับก็ สามกุมภาพันธ์ถึงสี่กุมภาพันธ์นะครับ จะเป็น อ่าหาอ่าเขตความสัมพันธ์นะครับถ้าเป็นสามถึงสี่กุมภาพันธ์ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ฟาร์มพวก ความสัมพันธ์เลยนะครับ อ่าอันนี้นะครับ ถ้าเป็นสามกุมภาพันธ์ท่านผู้ชมฟาร์มจะคุ้มสุดนะครับในวันที่สามถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ เพราะว่ามันจะเพิ่มอ่าสายสัมพันธ์นะครับให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เพิ่มอ่ากับลดอ่าพลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอ็กซ์ พี ถามว่าฟาร์มคุ้มไหม ก็ถ้าท่านผู้ชมยังตัวละครไม่ตันนะครับ อ่า นี่ไง ก็ถ้าท่านผู้ชมยังเลเวลไม่ตันเหมือนผมเลเวลร้อยก็ฟาร์มได้นะครับ หรือว่าเลเวลแปดสิบเก้าสิบก็เล่นได้นะครับ แล้วมันจะมีวันที่ แปดนะครับ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แล้วค่อยไปฟาร์มวันนั้นก็ได้นะครับ ผมว่าคุ้มสุดนะครับ ถ้าจะฟาร์มแล้วแต่วันเลยนะครับ ผมว่าถ้าอยากให้คุ้มนะ ถ้าวันที่อัดคลิปและปล่อยคลิปลง อันดับที่หนึ่งคือเมล็ดพรสวรรค์นะครับ คุ้มสุด อันดับสองคือเขตเมือง อันนี้เราจะไปทำให้ค่าพลังเราสูงขึ้นเห็นไหม อันนี้จะมีคีย์หนึ่งเพราะว่ามันโอกาส drop ยากนะครับ แต่ว่าอันที่ผม drop เยอะที่สุดก็เป็นอัตราคีเห็นไหมครับ อันนี้เป็นอันดับสองในวันนี้นะครับ อันดับสาม อันดับสามก็เป็นอ่า อี เอ็กซ์ พี สายสัมพันธ์นะครับ แต่ก็ถ้าท่านผู้ชมรอได้ก็เป็นวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ กับวันที่สี่กุมภาพันธ์มันจะ อ่าเพิ่มโอกาส เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สายสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ ลดพลังงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้ถ้าคุ้มสุดก็เมล็ดพรสวรรค์นะครับ ผมฟาร์มเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับ แต่ที่จริงผมใช้ไปแล้วเยอะมาก จากการหาตรงนี้นะครับ และเขตเมืองก็คุ้มเหมือนกัน เพราะว่าเราจะทำอุปกรณ์เรา อ่าอัตราคิเพิ่มขึ้น อ่า crit damage เพิ่มขึ้นนะครับ และยังไม่พอยังเป็นพวกอ่า เอ็ม เอ ที เค นะครับ เพิ่มได้เขตเมืองคุ้ม อุปกรณ์ถามว่าคุ้มไหม ผมฟาร์มแบบไซส์อุปอ่า ผมฟาร์มแบบใช้ อาหารแล้วนะครับ อ่า ถามว่าได้มากี่ชิ้นนะครับ ฟาร์มแบบไซส์อาหาร อ่า อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมฟาร์มได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ พวกที่เขียนว่า new นี่เป็นอันใหม่เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้น ท่านผู้ชมคิดดูผมใช้อาหาร มัน drop มาสี่ชิ้น ถ้าท่านผู้ชมรอได้ ผมว่ารอก่อนนะครับ อ่า และท่านผู้ชมอยากให้แต้มท่านผู้ชม อ่า แต้มกิลท่านผู้ชมเพิ่มสูงผมแนะนำนะครับ มา สร้างอุปกรณ์นะครับ อ่า แล้วเลือกเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เลือกทั้งหมด แล้วก็ ท่านผู้ชมหาพวก ยู อาร์ นะครับ อ่า กดใช้ มันจะบวกถึงร้อยกับห้าเลยนะครับ บางทีก็เพิ่มเป็น อ่า ห้าสิบห้า ก็แล้วแต่ของที่เราจะได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบก็ถือว่า อ่า คุ้มมากๆนะครับ ที่ดูจบ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้ อ่า ใช้พลังงานให้มันคุ้มและถูกจุดนะครับ แล้วก็ทำให้แต้มของหน่วยท่านผู้ชม อ่าไปเร็วมากๆนะครับ เพราะว่าผมทำให้มันเป็นอันดับหนึ่งได้นะครับเห็นไหม ก็แต้มรวมของผมก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มนี่ก็จะเป็นห้าหมื่นนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมขยันขยันหน่อยก็รีบมาดันให้พวกนี้ตันนะครับ และทีมของผมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว ขยันขยันนิดนึง เดี๋ยวพวกเราก็จะดันให้มันได้สามแสนแปดนะครับ ก็เดี๋ยว อ่าผมมี เพื่อนที่กำลังไต่ อยู่นะครับ ก็คืออิตาโด แล้วก็ คนที่กำลังฟาร์มแบบออฟไลน์นะครับ ก็คือยามินะครับ เดี๋ยวมันก็จะถึงสามแสนได้นะครับ ก็อย่าลืมไปหาหน่วยดีๆอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ เป็นยังไงก็คอมเมนต์ เป็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ตอบรับทุกคอมเมนต์นะครับ ไปแล้วนะครับ